โอ้ยังไม่เปิดฝั่งซ้ายจำได้อยู่นะร้านผมอะจำได้ไหมเนี่ย
เราไปดูกัน
เออ ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย ที่จริงนัดจะเปิดปีใหม่หลังปีใหม่นี่มันก็เลยมา 4-5 วันละ
เออ
ดูดิ ต้องล็อกไว้เนี่ย ต้องดูแล้วยังไม่ได้เปิดเลยรถกระจกดูก็รู้แล้ว ไม่ใช่มีคนมานอนแอบนอนข้างในนี่
เออ
โอ้ ยังไม่เปิด ช่างเถอะ ไป แผนธุรกิจเราต่อไปนี่แล้วกันอย่างคันนี้ก็คือเป็นรถที่แบบรับมาใหม่ไว้จะไว้ขาย เวลาเราจะขายรถ
นี่ก็รับเข้ามา เตรียมตัวขาย
แต่ว่ารถ
งานก็
เนี่ยมันขึ้นโค้ดเนี่ยขึ้นอะไรขึ้นยังไง
ขึ้นไฟ engine เดี๋ยวพวกนี้เราเก็บงานให้ ไฟ engine นี่เดี๋ยวเราเก็บงานให้
ไม่ คือเราจะเก็บให้หมดเลย
ใช่
ดูภาษีอันนี้ภาษี67นะครับผมก็ยังไม่ขาดเกินเวลาลูกค้ามาซื้อก็โอนเป็นชื่อตัวเองไปเลย68
ก็ต่อเป็น69
69 ต่อไปเลย
ต่อไปเลย
ต่อไปทุกคันเนี่ยที่ซื้อเราจะต้องให้ลูกค้าโอนเป็นชื่อเองแล้วนะผมจะไม่ทำชุดโอนลอยนะคือลองทำเป็นโอนให้เลยจะได้แบบ
ใช่ ได้จบปัญหา
ตัดปัญหา ไอ้ลูกค้าคนที่เขาขายด้วย
ใช่ได้ซื้อไปได้เข้า เป็นของลูกค้าไปเลย
ไอ้นี่เองเราผมว่าต้องไปจูนอะไรก่อนไหมผมว่ามันขี่ไม่มันเราเพราะว่าเวลาลูกค้าซื้ออยากได้ขี่มันลองขี่ดู
เดี๋ยวเรา test ขึ้น dyno ให้เลย
ฮะ
เดี๋ยวขึ้น dyno test ให้ดูเลย
ถึงขึ้นซื้อขายรถกินต้อง test dyno เลยเหรอ
เออ test ทดสอบไง
โอ้ เอา เองซื้อแค่นี้ขึ้น dyno ลงทุนขนาดไหน โอ้โห จัดให้เอา
เดี๋ยวจัดให้
ว่ารถแต่ละคันมีม้ากี่ตัว เฮ้ย
ซ่อนไว้อยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ ผมเพิ่งดูดไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปลองขึ้นให้ดูแล้วก็ว่าอะไรไงแล้วก็จะดูเฮ้ยรถคันนี้เป็นอย่างนี้นะมีอาการอะไรก็เสียบคือกล่องรถเลยจบซื้อไปจบสบายใจเลย
อืมเดี๋ยวเช็คโค้ดให้
ไป ดูเป็นโค้ดไหนดิไม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่140,000
เราทำไมเป็นเหลือ 80,000 ได้ไหม
เดี๋ยว6,000ยังได้เลย
เนี่ยบริษัทเรามันสุดยอดอย่างนี้แหละตามต้องการคุณอยากได้ไม่เท่าไหร่ขอแค่บอก
ได้หมดแล้ว ขอให้บอก
ไม่ต้องมาโอ้ยไม่ เรียกได้ไม่ต้องมาถามไม่เท่าไหร่ไม่ต้องถามเลยเรื่อง
ไม่ต้องถาม
ไม่เอาแค่เครื่องก็พอเนาะผมว่านะเครื่องดีๆคือจบนะ
เออ เหยียบเครื่องดีวิ่งได้โอเคแล้ว
ลองเหยียบดู วิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย เอ้ยวิ่งพุ่งอยู่เนี่ย โอ้ โอ้0 ถึง 100 5 วิ อ๋อนี่ยังไม่เสียบสุดไงเพราะว่ามีรถข้างหน้า
ก็แค่เบาๆอันนี้แค่แตะเลียๆเฉย
ลองขึ้นในโน่นเลยผมว่าม้าประมาณ ถึง100วะ
ๆนะ
80ถึงไหมประมาณ80นะผมว่า
อันนี้มันนิสสันอเมร่าเครื่องสามสูบ
น่าจะได้อยู่นะ เอาลองดูลองดูอ่ะขึ้นให้แม่งดีๆไปเลย
ม้าไม่เกิน 2 เมตรหรอก
หมายถึงมาในรถนะ
ม้าที่ดู
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมเอาหมดแล้ว
ตอนนี้ไฟ engine ตัวนี้นะครับนิสสันอเมร่านะครับ โชว์ เราทำการ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ลบโค้ดด้วยตัว OBD2
อันนี้เราจะลบโค้ดให้ลูกค้า
ใช่
ลบไม่ง่ายเงี้ย
ใช่ เราใช้ OBD2 ในการลบ
OBD2 ลบ
ใช่
แล้วก็ผ่านมือถือเงี้ยเหรอ
ใช่ ตอนนี้มันกำลังอ่านค่าอยู่ว่า
วิเคราะห์
วิเคราะห์อาการ
อ่าฮะ
รอสักครู่แล้วเดี๋ยวเราทำการลบ
โอ้โห อันนี้เราให้ลูกค้าด้วยไหม
ไม่
<laughs> แต่ลูกค้าอยากซื้อมีไหม
มีขาย
เอ้า มีขายด้วยเหรอ
มีขาย
ซื้อได้ที่ไหน
ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย
เอ้ย
ปักหมุดให้
เอาไปปักตะกร้าด้วย
ใช่
โอ้โห ไปดูที่ปักตะกร้าเลยเนี่ย โอ้โห ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวอ่านโค้ด
อืออ่านโค้ด
แล้วก็สามารถลบโค้ดได้ เช็คข้อมูลความผิดพลาดว่าเครื่องยนต์ทำงานผิดพลาดหรือเปล่า โค้ดขึ้นว่าอะไร
อืม
แล้วทำการลบได้
อ๋อ โอเคเฟี้ยวเลยว่ะงี้ทำเองนะรถเป็นอะไรก็ไม่ต้องหาช่างละ
ไม่ต้องหาช่างครับเปิดเช็คอ่านได้เลย
อ๋อโอเคโอเคเราดูกัน
ขึ้นโค้ดค่าว่า
อะไร
ตัว Air 4 ทำงานผิดปกติ เดี๋ยวจะทำการลบโค้ดนะครับ
เฮ้ย
นี่
ลบไงอ่ะ
ทำการลบโค้ด
อ๋อคือตัวนี้อ่ะ
ใช่เราสามารถกดลบโค้ดได้เลย
เป็นภาพอย่างเงี้ย เฮ้ยยังกับรถไฟฟ้าเลยวะ
งานไฟดับแล้วเห็นป่ะ
เฮ้ยหายแล้ว
หายแล้ว นี่
โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวไหมที่มันเร่งเครื่องอะไรไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวบางคนไม่รู้อันนี้เป็นรถใครฮะอันนี้เป็นรถของท่านสสอัครเดชมารอรับรถ นะครับสสครับ เดี๋ยวรถรอไปนึงใกล้เสร็จแล้วครับ ครับโอเค
มีธงชาติด้วยเห็นไหม
ครับโอเคอันนั้นนะ ท่านนายกนะ เสือเมื่อวานเลยครับผมไม่เปลี่ยน สไตล์ นายกบุรีรัมย์ ขึ้นไดโน่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมรถทุกคันที่ซื้อผมเดี๋ยวผมจะแถมธงให้นะครับผมเพื่อเป็นการแสดงความรักเป็นไงพี่
อัตราเร่งดีมาก
ครับจูนอะไรบ้าง
นี่รอบเครื่องนิ่งไฟ engine หายแล้วเห็นไหม นี่นะเราเช็คเซ็ตระบบให้
โอ้ เอ้ย หายเลยป่ะ
เป็นไง
มาลองขับดูไหมแล้วมาพวกอะไรปรับได้ไงน้ำมัน
ทุกอย่าง perfect หมดแล้ว
เนี่ย
วิ่งอัตราเร่งวิ่งดีมาก
อ๋อน้ำมันเครื่องอะไรเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว
เราเช็คระบบของเหลวให้
เนี่ยลองดูไปขับดิ ให้แบบเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะผมว่านะ
เนี่ยแหละประหยัดสุดแล้ว
ตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง1,200เอง
โอ้โห เฮ้ยอย่าติดกระเด็นดีกว่า
เหยียบขึ้นเลย
เฮ้ยแรงนะพี่เดี๋ยว โอ้ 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 เฮ้ย104ละ โอ้เร็วจัด โอ้ขนาดเครื่องเล็กๆเนี่ยวิ่งแรงขนาดนี้
จูน test เก็บงานให้ เยี่ยมเลย
โอ้ยเย็นพวกเบรกพวกอะไรช่วงล่างล่ะ
เช็คหมด
อย่างนี้เราเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าทุกอย่างในก่อนขายนะไหม
ใช่
เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงจูน
เอาเป็นว่าซื้อรถกับเราจบ
จบเลย
จบเลย
อ๋อ
เอาจ่ายเงินปั๊บขับได้เลย
ขับได้เลย เหมือนคันนี้เลยพร้อมใช้เลยเนี่ยโอ้จะขายดีไหมเนี่ยผมว่าน่าขับเลยคันนี้น่ะประหยัดน้ำมันด้วย
คันนี้พร้อมใช้เลย ใช่ประหยัดน้ำมันด้วย
อ๋อเร่งแรงๆนิดเนี่ย
เนี่ยเร่งตีเลยนะ
โอ้ เออ แรงอ่ะ โอ้
เดี๋ยวผมเกียร์เปลี่ยนอย่างดี
โอ้ ดีเลยเนี่ย ต้องไปรีวิวให้เขาดูเลยเนี่ยว่าโอ้สภาพรถเป็นไงตอนนี้
แน่นอนจัด
โอ้โห ไปหาที่เป็นเอกหน่อยไหมล่ะ
อะ
แวะทักทายที่เป็นเอกไง
ไปเลย
ฮะลองเดินไปให้ดูรถเนี่ยว่ารถมาใหม่เนี่ย นี่อยู่นี่แหละ ร้านแปลงรถพอดีได้ข่าวว่าเขากำลังแปลงรถกันใหม่ด้วย
เดี๋ยวแปลงมอไซค์ด้วย
เฮ้ยถามเขาดิตัดหลังคาคันนี้ได้ไหม
ทำเป็นสปอร์ตเลยนะ
ร้อนชิบหายเลย
เปิดประทุน
โอ้ นี่เห็นไหม นี่รถทองที่เป็นเอกอะ โอ้อย่างนี้ลูกค้าซื้อก็โอนให้ได้เลยเป็นเนี่ยขนส่งอยู่นี่ไง <laughs> อยู่หน้าขนส่งแล้วเนี่ยนี่
โอนพร้อมโอนเลยอยู่หน้าขนส่งเลย
เขาจะโอนอะไรเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อนะ
เดี๋ยวจัดให้เลยหน้าขนส่งเนี่ย พร้อมตรวจ
สำนักงานขนส่งบุรีรัมย์ไปต่อคิวเขาเลยได้เนี่ย แต่ว่าไปถ่ายนี่ก่อนไปหาทีมงานก่อนโอ้ ทำอะไรอยู่เนาะมันตื่นยังเนี่ยหรืองั้นพี่ไปต่อรอต่อภาษีรอไหมล่ะ
รอลูกค้ามาปั๊บโอนเลย
เดี๋ยวรอค้าโอเค อ่ะ อยู่ไหมล่ะอ้าวโอ้สวัสดีครับทีมเล็กสวัสดีครับ เอารถมาต่อภาษีเนี่ยรถมาใหม่ดูดิพอจะเช็คได้ไหมรถพวกนี้ทำได้ไหม นี่ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหกำลังทำสีพอดีเลยเดี๋ยวนี่ โอ้ โอ้ทำตากแดดอย่างนี้เลย
ใช่
เอ้ยไม่ต้องเข้าเตาอบเตาอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องครับ
เนียนวะ <laughs> อะไรวะ
เนี่ยพ่น พ่นเอง
คนเองเนี่ยเฮ้ยทำคันไหนอยู่ โอ้ยใช่เบนเนลี่ไหมเนี่ย
เป็นรีแปลงไม่ผ่านครับ
โอ้โหอีกละแปลงอีกละ ทำยังกับของเล่นไปเลย
หรือโครงมาทำสีให้ลูกค้า
ฮะทำสีโครงเลยเหรอ โอ้ โห ประกอบยังกับของเล่นเนาะหรือเล่นยังกับของเล่น
รื้อได้ทั้งคันประกอบได้เหมือนเดิม
หรืออะไรทุกเม็ดเลยประกอบเดิม
ครับ
เหมือนเล่นของเล่นเนาะ
รื้อได้ซ่อมไม่ได้
อ๋อมันเป็นทางร้านอย่างนี้แหละเข้าใจเข้าใจ <laughs> คนเข้าเยอะจริงๆโอ้หลายคันเนี่ยอันนี้ก็มีคิวที่ต่อเนาะต่อเตรียมแปลงเตรียมอะไร ยังกับโมเดล
อันนี้ FC พี่เลย
อะไรวะ เอ็มท้ายอาวันเลย
อันนี้ ใช่ R1 ตัวเก่าแปลงท้าย R1 ตัวใหม่
อ๋อหมายถึง
ตอนนี้กำลังรอวิจัยเครื่องอยู่ให้มันสตาร์ทติดเพราะว่าต้องตั้ง
อ๋อ
mark ตั้งวาล์วอะไรใหม่
โอ้ต้นทุนในการผลิตเท่าไหร่คันนี้
ก็ไม่แพงหรอกแค่ท้ายก็ประมาณ25,000
ถูกเลยอะ
ก็ ทำท่ออีกประมาณ
เอาทอดอันนี้เราทำขึ้นมาให้เขาอีก
ใช่ท่อ full ไทเทเนียม
โอ้
ท่อ full ไทเทเนียม
งั้นก็จบเลยทำมาบุรีรัมย์จบเลยทำเกี่ยวกับพวกยานยนต์เลยจบเลยนะ
ได้หมดเลยทุกอย่างที่
เออถ้ามีทั้งสนามเลยเออมีสนามเทสด้วย
เกี่ยวกับยานยนต์นี่
ขึ้นไดโน่อะไรได้อีกโอ้
ได้หมด
จบละ
ขึ้นทงขึ้น test มอไซค์ dyno ก็ test ได้นะ
เฮ้ย เออเฮ้ยจบเลยเนี่ย โอ้
เดี๋ยว dyno เรามีทั้งมอไซค์ได้ทั้งมอไซค์ได้ทั้งรถเลย
เอานี้กว่าเดี๋ยวเราค่อยรออีกทีเดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วกันคันที่จะรับรถคันเราคันนี้
ได้ เดี๋ยวก็ทำโอน
เดี๋ยวค่อยให้รีวิวแล้วกันแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีใครจองมากแต่เราก็จะมาดูคนซื้อก่อนดีกว่า
คนซื้อก่อน
ซื้อปั๊บตัดสินใจโอนเงินกันเสร็จจ่ายเงินกันเสร็จปุ๊บเราโอนให้พร้อมเลยโอนให้พร้อมเลยเป็นภาษีล่าสุดเออดีงี้เลย
โอนให้ ที พร้อมโอน
ไปโอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมให้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมารอดูคันนี้มีอะไรมากมายก็ค่อยไปดูกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ